บอลกลับมาที่กระบายครับ อยู่ในทีมแชมป์ลีกเอิงนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วย ลูกนี้ งัดมาแล้ว ยิงลูกนี้เป็นประตูเลยครับโอ้โห 1-0 แล้วครับฝรั่งเศสนำ คาริมเบนเซม่า ชงให้กับโยฮันกาบายครับ สอดขึ้นมาจากแดนกลางยิงเผาขนเข้าไป บาเรตเข้าประตูไปได้
ดูจังหวะนี้ครับเริ่มจากวาลบูเอน่านี่ยกมาชิลูมงให้กาบายครับเข้ามาชาร์จจังหวะนี้ดูทีครับ เครับแล้วชิลูจะเป็นพวกชงได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเรื่องการใช้ศีรษะโขกตั้งให้เพื่อนเล่นนี่เป็นจุดเด่นอยู่แล้วครับหนีมาเลียป้ามาด้วยนะครับ จังหวะจะยิงของกาบายครับ11ตัวจริงในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ
โอ้ต่อกันสวยอีกแล้วครับแล้วยิงลูกนี้ 2-0 เลยครับโอ้โห คาริมเบนเซม่าแตะให้ครับแล้วยิงลูกนี้มาเสาแรกนะครับ ล้มตัวเซฟไม่ทันครับจาโกเมโนบาเรต 2-0 เลย
บอลจากกาบายมาเบนเซม่าชิ่งให้มาตูดี้ครับ ดูครับโอ้โห ยิงคมอย่างนี้แต่งหนี ทางนิโคลาเบคเกตมาแล้วก็ซัดนี่ครับมุมเนี่ยเปิดนิดเดียวครับโอ้โหยังยิงเข้าไปจนได้ครับ ยิงเฉียบขาดมากครับ
ชิรู วาเบรนาคืนมาเอฟรา เบนเซม่า แต่ให้สั้นๆไปติดซะก่อนครับ มาจูดี้ เล่นบอลกับพื้นแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับ โอ้ 3-0 แล้วครับนี่เป็นความเฉียบขาดของเบนเซม่าครับไซโป้งลูกนี้ โอ้โห ประตูที่ 20 ในทีมชาติพอดีของ เบนเซม่าด้วยนะครับ
ตอนแรกจะฝากบอลให้กับเอฟราแต่ว่าจ่ายไปติด พอรับบอลมาอีกทีจากวอลบูเอน่าคราวนี้แหวกหนีมา2ด่านแล้ว ดูความยอดเยี่ยมนะครับถ้าดูจากเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันแทบจะไม่มีมุมเลยครับเขาก็ยังอุตส่าห์ปั่นไซด์โป้งให้บอลมันโค้งอ้อมตัวบล็อกของจาเมกา2คนเข้าไปตุงตะข่ายจนได้ครับเซ็งเลยครับ
จ่ายไปแต่ว่าจับบอลพลาด โดนสวนมา เบนเซม่าครับเปิดลูกนี้แล้วโอ้โห เบนเซม่าเปิดจังหวะนี้พอดิบพอดีจริงๆครับให้กับชิรู ยิงประตูจนได้ครับโอ้ นี่ครับน่าจะเป็นสูตรที่เดชองจะใช้ครับลงมาทั้งคู่
จอมเข้าฮอตอยู่แล้วครับ จากกลางสนามต้องชมวิสัยทัศน์ในการให้ของกาบายครับดูครับกาบายให้จังหวะนี้เนี่ยโอ้โหทะลุเลยครับกองหลังของจาเมกานี่ดันขึ้นไปสูงมากครับแล้ว พอเปิดมาตรงนี้ก็เบนเซม่าก็เปิดได้อย่างแม่นยำจริงๆครับ นี่ก็เปิดตัดแผงเกมรับของจาเมกามาแล้วชิลูนี่ยิงฉลาดมากครับยิงแปรสวนตัว บาเลตเข้าไปเลยครับ
โอ้โห เกือบไปครับ ราฟาเอล วารานมงกดลูกนี้ครับ
ดูอีกทีโอ้โหโขกกดลงพื้นแล้วบอลมัน
โอ้โห
กระดอนข้ามคานไปครับจังหวะการโขกของ ราฟาเอลวาลานูซาเบียดเอาชนะทาง ไมเคิลซีตันได้แล้วครับ
ไปใหม่เอฟราให้มาเบนเซม่าแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหวันนี้ แต่ละคน ฟอร์มการ จบสกอร์นี่ร้ายกาจทั้งนั้นครับเบนเซม่า
21สิครับขอประทานไปวันนี้ ยิง2ลูกเป็น21ประตูจากการเล่นทีมชาตินัดที่66ครับ มาตุยดี้ครับ หักเข้ามาแล้วเบนเซม่าวิ่ง ตามมาแต่งหนึ่งทีแล้วก็ยิงยัดอัดไปที่เสาแรกโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปอย่าง ยอดเยี่ยมจริงๆครับ นี่ครับจังหวะนี้โยก หนีเวสมอร์แกนมาแล้วก็ซัดโอ้โหจริงๆนี่ยิงยัดเสาแรกแบบ มันต้องแรงมากครับเพราะว่า
ยัง อยากโชว์แล้วครับตรงนี้เปิดมาแล้วโอ้โห 6-0 ครับ เบลสมาตูดี้นี่ก็มาประตูที่2เหมือนกัน โอ้โหเละเลยครับจาเมกาหยุดไม่อยู่นะครับ แล้วฝรั่งเศสบุกมายังไงก็เป็นประตูได้ตลอด
ดูอีกทีครับโอ้โหตัวสำรองอย่างฮูเกนเกรออกบอลพลาดจนนำไปสู่การเสียประตูนี้ครับเอฟล่านี่ให้มาแม่นมากครับแล้วมาตุยดี้จังหวะการฉีกตัวเองมายืนตำแหน่งตรงนั้นตรงจุดโทษพอดีเลยครับโอ้โหโล่งๆคนเดียวแบบนี้ ล้มตัวยิงก็ยังยิงได้อย่างเฉียบขาดครับแรสมาตุยดี้ครับ เล่นแบบนี้นี่ มันไม่ใช่อยู่กับทีมเงินถุงเงินถังอยู่แล้วอย่างเปเชนี่โอ้โห
ไป รุมแย่งบอลมาได้ด้วยวาลเบียนาให้มาแล้วเบนเซม่า เอ้าโอ้โห ไปพลาดก่อนวาลเบียนาแต่ว่าสุดท้ายก็ลูกที่7มาจนได้ครับกริสมันลงไปทำประตู วาลเบียนาคงเซ็งว่ามันน่าจะเป็นประตูของเขาซะมากกว่า
คือ
รู้สึกจะเข้ามากอดมากกว่าคนที่ยิงได้ซะด้วย
มันน่าจะเป็นวาบูเอน่าที่ยิงได้ดูครับเขาเป็นคนฝากบอลให้กับเบนเซม่าแล้วเบนเซม่าก็ใจกว้างจริงตัวเองลุ้นแฮตทริกอยู่เลยครับโอ้โหแต่มาเสียหลักลื่น หรือสะดุดอะไรสักอย่างล้มลงไปครับวาบูเอน่า โอ้โห ดูครับ เนี่ยเบนเซม่าบรรจงจะให้เลยครับโอ้โหยิงผิดเหลี่ยมก่อนหน้านั้นก็บอลกระเด้งนี่แปรผิดเหลี่ยม ก่อนหน้านั้นก็บอลกระเด้งมาโดนหน้าแข้งไปทีครับ ทำดีทุกอย่างเว้นยิงครับวันนี้ทางด้านของ บอลเวน่าแล้วก็ต้องชมกิสมันนะครับเก็บตกแล้วก็ยิงแบบใจเย็นแล้วเชียวครับเนี่ยเจ้าตัวแบบเสียดายสุดๆ
สหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสนะครับ หลุดมาทางซ้ายครับ แล้วลูกนี้ลูกโอ้โหกริสมันครับ ยิงลูกไขว้เลยนะครับโอ้โห 8-0 มูซาซิโซโก้เปิดมาให้ครับโอ้โห
เซ็งแล้วครับมาเรียป้าโอ้ยชุดประวัติศาสตร์จริงๆครับ จาเมกาชุดนี้ ดูครับซิสโซโก้ ลากมาแล้วก็จ่ายมาดูกิสมันครับยิงธรรมดาไม่สาแก่ใจครับไขว้โชว์ซะเลยครับ นี่ครับกระโดดไขว้ตัดหน้าทาง ลอยดอยลี่ครับแล้วรับเละครับจากโคโมเน่บาเลต
เกมจบแล้วนะครับฝรั่งเศสถล่มจาไมกาไปถึง8-0ครับ
ครับ